ปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นกระดูกเส้นต้องรักษาโดยการผ่าตัดเท่านั้นหมอซันใช้วิธีการฝังเข็มขั้นสูงร่วมกับการใช้ยาปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะการกินยาเนี่ยกว่า หมื่นห้าพันกว่าเคสแล้วคุณหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัด ซึ่งอันแรกจริงๆที่ผมบอกตลอดคืออะไรเรื่องการกินยาเชื่อไหมว่าหลายคนไม่เชื่อว่าการกินยาหาย เพราะอะไรฮะเพราะคุณกินยาคุณบอกคุณกินมานาน กินก็เหมือนดีอ่ะแต่พอหยุดยาก็เป็นอีกอ่ะยาก็รักษาแค่ปลายทาง แต่อยู่มาวันหนึ่งอยู่มีหมอซันคนหนึ่งเดินมาบอกคุณว่าเฮ้ยยาเป็นการรักษาที่ตรงจุดนะ เอาให้หมอนมันกลับเข้าไปได้นะเดี๋ยวถ้าคุณเป็นสลักเพชรนะถ้าคุณขี้เกียจกายภาพบ่อยๆนะ คุณกินยาไปเถอะ ยาคลายกล้ามเนื้อก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดเส้นประสาทก็จะไปช่วยให้เส้นประสาทที่คุณบาดเจ็บมันไม่ต้องปวดร้าว แล้วมันไปทำงานยังไง ถูกปะก็แค่ลงเข็มเนี่ยนะแล้วหายเลยเหรอ แค่กินยาแค่นี้หายเลยเหรอ อ่ะเนี่ยเห็นปะปวดสะโพกลงขาการทุเลาลงเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ ถ้าไม่ได้เจอหมอซันอาการคงไม่ทุเลาและดีดีขึ้นช่วยอย่าให้มาทันให้ครบถูกถึง เห็นเป้า คุณบอกว่ามันต้องใช้เวลานานๆ มันต้องรักษาไอ้ที่มันต้องใช้เวลานานเพราะคุณเป็นมานานแล้วคุณไม่